เนี่ยถ้าไม่ใช่ช่างคนเดียวกันแกะงานเดียวกันไม่ได้
จมูกเดียวกันเลยจมูกทางเลือดเดียวกันเลย
ช่างคนเดียวกัน
อาจจะสร้างน้อยเลยไม่ค่อยพบเจอครับแต่ว่าใช่ว่าจะไม่มีพี่เดชา
คืออันเนี้ยมีวัตถุอยู่อยู่เกิดเห็นมาแล้วเนี่ย ที่เห็นอยู่ในมือเนี่ยยังไงก็ต้องมีการสร้างไม่ถ้าไม่มีการสร้างวัตถุไม่มี ไม่มีอยู่ในมือครับ
หันหันล่างยันเดียวกันเลย
อืม
อันนี้จบชัดเจนเพราะช่างเดียวกันเด้
อืม
แต่ขนาดเนี่ยเล็กแล้ว นะไม่มีอุอันนี้มีอุด้านหลัง
สวัสดีพี่โตเต้เชิญยิ้มจ้า
แต่ว่ายกตู้ถ่านขึ้นมานี่ยันเดียวกันเลย
โตเต๋ว่างยังเนี่ย
สมเด็จที่ไหนครับ มีสมเด็จออม
อ้าว นี่ฉลองงานเมืองกาญพอดี
อืม
ง่ายๆก่อนแท้
อืม
อ่าเพราะเนื้อเนี่ยคือเนื้อโลหะเจ็ดแปดสิบปี สองพิมพ์นี่คือช่างเดียวกันถ้าไม่ใช่ช่างเดียวกันแกะพิมพ์เขาก็จะหล่อไป เป็นอย่างอื่นไป เออ
แต่แน่นอนผมว่ามีน้อยด้วยอ่า
แล้วถ้าไม่ใช่วัดเหนือจะเป็นวัดไหนก็น่าก็พิมพ์ก็คือเอกลักษณ์พิมพ์ช่างแกะคนเดียวกันอะ
ใช่
แล้วงานเนี่ย นะ ไม่ใช่งานบ้านช่างหล่อ
ผู้ดีวัดเหนือสองเกจิอาจารย์ที่ เป็นตัวแทนจังหวัดกาญจนบุรีอ่า สวัสดีครับพี่เดชาครับ
ผมเอาว่าเนี่ย นะครับผมเอาว่านี่คือเออ
ผมดูแท้และหายากแน่นอนครับองค์นี้
ก็ยี่สิบห้าปีเล่นพระเพิ่งได้มาองค์แรก เห็นไหม เจอเป็นพระแท้แล้วสืบศิลปะ นะครับ ก็เป็นวัดเหนือเหมือนกับเราขุดเจอวัตถุโบราณอะนะฮะ เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าศิลปะแบบนี้เป็นยุคสมัยใดและที่ใด นี่ ผมบอกเลยน่าสนใจมาก นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งองค์นะ ที่ ต้องพลิกประวัติคิดใหม่ทำใหม่กันละ ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอ องค์เนี้ยถ้าใหญ่กว่านี้ก็คือพุทธโชติวัดเหนือ
มีพยิวอืม
ไม่ใช่เนี่ยเป็นพระที่เขาตีเป็นพระไม่รู้วัด
เอาจริงเหรอพี่
ก็
โอ้
เอาง่ายๆดีกว่า
อืม
นี่ก็องค์แรกที่พี่เจอเหมือนกัน
โอ้โห
องค์องค์พิมพ์เดียวที่วัดเนี่ยเลยเหรอ
ผู้ดีอ่ะ
อ่าแต่อันนี้เล็กไง
อืม
ถ้าปู่ดีใหญ่กว่านี้
เล็ก เล็กไม่มีพอดี
อืม
คราวเนี้ยก็จะต้องมีคำถามว่าปู่ดีวัดเหนือเนี่ยมีพิมพ์เล็กไหม
อืม
ไม่พิมพ์
ก็เราเล่นพระมาก็ไม่ปรากฏว่าปู่ดีวัดเหนือมีพิมพ์เล็กไง
เดี๋ยวพูดดีเลยเนื้อ
พี่พี่หยิบขึ้นมาหนูก็มองว่าปู่ดี
เนื้อก็เก่ามากเลยนะ
อืม โอ้โหแสดงว่ามีพิมพ์เล็กแน่ๆผมก็ว่าปู่ดีอ่า
เออ
โอ้โห เนื้อยังกระบางพาเลยครับเก่ามาก
อันนี้กิ่งพุทธโชติ
อืมห้า
อ่ากิ่งพุทธโชติวัดเหนือเนี่ย
แปดห้า
พิมพ์เล็กหายากอะก็มี
อืม
เห็นไหม นี่ ด้านหน้าเนี่ยพิมพ์เดียวกันเลย
อืม
มีบัวฟันปลาจมูกก็ใช่ บาดน้ำมนต์ก็ใช่ เม็ดประคำหลังก็ใช่แต่เนี่ยเล็กกว่า
อืม
แต่เนื้อเนื้อนี้แท้แน่นอนนะ
เข้ามาไม่ได้เสียอะไรมาแลกเปลี่ยนกับคนเล่นพระด้วยกันครับพี่เดชา
ก็ขอบคุณครับชอบคอมเมนต์เหล่านี้ฮะ
หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมตีคู่กับปู่โต๊ะตลอดครับเวลาปลุกเสกพลังจิตสูงส่งเท่าเท่ากันอ่า
ก็ เมื่อก่อนอ่ะให้พ่อแช่มไปเสกอ่ะ
อืม
พ่อเงินน่ะรับนิมนต์แล้วเพราะแต่แต่โอ้โห บางทีมีเลิกเสาห้าสร้างพระสิบวัดเงี้ย
อืม
เพราะเงินจะแยกร่างไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
กายพ่อแช่มไปแทนคนก็สงสัยในในพลังจิตพ่อแช่มไง พอพ่อแช่มเสกเท่านั้นหายสงสัยเลย
อืม ต้องเต็ง
อย่าว่าแต่พ่อแช่มเลยนะ พระครูสมุอวยพรปัจจุบันเนี่ยก็เสกของตั้งแต่บวชได้แค่หกพรรษา
อืม
เพราะเรียนกับพ่อเงินตั้งแต่เป็นเนน
ผมเก็บทองคำพอแช่มได้สามเหรียญแล้วครับอ่าขอบ
คุณ คุณบัตรเมืองการ
อืม
เฮ้ย
มีไหมสั่งพี่พัดดิ
ไม่
ฮะ
เอาไม่ต้องถามว่ามีนะผมเล่นพระมาพร้อมๆกัน ไม่เคยปรากฏว่ามีกิ่งพุทธโชติพิมพ์เล็ก
ผมว่ามีนะเพราะว่าชินราช
ทองปะ
แต่องค์นี้หนีไม่ออก
ยังมีเล็กใหญ่เลย ชินราชยังมีเล็กใหญ่เลย
อืม ครบหมดเลยพี่ อืม
อ่าผมเห็นอ้ำท้าไม้อยู่ด้วย คือหยิบมาเนี่ยอันนี้แท้แน่นอนก่อน ถ้าเก๊มันก็ทำพิมพ์ใหญ่
อืม
และอันเนี้ยมียันอุด้วย
อืม ชัดเจน
ลักษณะเดียวกันเปี้ย
ผมมั่นใจว่าต้องมี
นี่แท้เนี่ยแท้แน่แบเบอร์ แล้วคือพิมพ์เนี่ย ก็เหมือนกับพุทธโชติองค์ใหญ่ย่อส่วนลงมา
โอ้โหคลาสสิกจริง
ไอโจบอกว่าชอบ
เนื้อ
ไม่ใช่เทียบเทียบให้เราเทียบว่า
ไอโจบอกชอบ ชอบนะ
เนื้อโอ้โหเนื้อปึ๊กนี่ครับ
อันนี้ปกติ
อือหือ
อันนี้ขนาดเล็กกว่ากันเยอะนะบางทีมองในรูปเดี๋ยวคิดว่าเท่ากันไม่ใช่เล็กกว่ากันเยอะ แล้วใต้ฐานเหมือนกันด้วย แต่ด้านหลังอันเนี้ย ไม่มีอุอันนี้มีอุ
ประคำเหมือนกันเลยนะ
ช่างแกะคนเดียวกัน ถ้าไม่ใช่ช่างคนเดียวกันแกะงานเหมือนกันเดะขนาดนี้ไม่ได้
กิ่งพุทธโชติปุดีวัดเหนือสร้างสองสี่แปดสี่สองสี่แปดห้าอ่าพุทธโชติล้านเปอร์เซ็นต์
เนี่ยถ้าไม่ใช่ช่างคนเดียวกันแกะงานเดียวกันไม่ได้
จมูกเดียวกันเลยจมูกทางเลือดเดียวกันเลย
ช่างคนเดียวกัน
อาจจะสร้างน้อยเลยไม่ค่อยพบเจอครับแต่ว่าใช่ว่าจะไม่มีพี่เดชา
คืออันเนี้ยมีวัตถุอยู่อยู่เกิดเห็นมาแล้วเนี่ย ที่เห็นอยู่ในมือเนี่ยยังไงก็ต้องมีการสร้างไม่ถ้าไม่มีการสร้างวัตถุไม่มี ไม่มีอยู่ในมือครับ
หันหันล่างยันเดียวกันเลย
อืม
อันนี้จบชัดเจนเพราะช่างเดียวกันเด้
อืม
แต่ขนาดเนี่ยเล็กแล้ว นะไม่มีอุอันนี้มีอุด้านหลัง
สวัสดีพี่โตเต้เชิญยิ้มจ้า
แต่ว่ายกตู้ถ่านขึ้นมานี่ยันเดียวกันเลย
โตเต๋ว่างยังเนี่ย
สมเด็จที่ไหนครับ มีสมเด็จออม
อ้าว นี่ฉลองงานเมืองกาญพอดี
อืม
ง่ายๆก่อนแท้
อืม
อ่าเพราะเนื้อเนี่ยคือเนื้อโลหะเจ็ดแปดสิบปี สองพิมพ์นี่คือช่างเดียวกันถ้าไม่ใช่ช่างเดียวกันแกะพิมพ์เขาก็จะหล่อไป เป็นอย่างอื่นไป เออ
แต่แน่นอนผมว่ามีน้อยด้วยอ่า
แล้วถ้าไม่ใช่วัดเหนือจะเป็นวัดไหนก็น่าก็พิมพ์ก็คือเอกลักษณ์พิมพ์ช่างแกะคนเดียวกันอะ
ใช่
แล้วงานเนี่ย นะ ไม่ใช่งานบ้านช่างหล่อ
ปูดีวัดเหนือสองเกจิอาจารย์ที่ เป็นตัวแทนจังหวัดกาญจนบุรีอ่า สวัสดีครับพี่เดชาครับอือ
ผมเอาว่าเนี่ย นะครับผมเอาว่านี่คือเออ
ผมดูแท้และหายากแน่นอนครับองค์นี้
ก็ยี่สิบห้าปีเล่นพระเพิ่งได้มาองค์แรก
อือ
เห็นไหมเจอเป็นพระแท้แล้วสืบศิลปะ นะครับ ก็เป็นวัดเหนือเหมือนกับเราขุดเจอวัตถุโบราณอะนะฮะ เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าศิลปะแบบนี้เป็นยุคสมัยใดและที่ใด นี่
โอ้โห
ก็ดูชินะ
เนี่ยถ้าไม่ใช่ช่างคนเดียวกันแกะงานเดียวกันไม่ได้
จมูกเดียวกันเลยจมูกทางเลือดเดียวกันเลย
ช่างคนเดียวกัน
อาจจะสร้างน้อยเลยไม่ค่อยพบเจอครับแต่ว่าใช่ว่าจะไม่มีพี่เดชา
คืออันเนี้ยมีวัตถุอยู่อยู่เกิดเห็นมาแล้วเนี่ย ที่เห็นอยู่ในมือเนี่ยยังไงก็ต้องมีการสร้างไม่ถ้าไม่มีการสร้างวัตถุไม่มี ไม่มีอยู่ในมือครับ
หันหันล่างยันเดียวกันเลย
อืม
อันนี้จบชัดเจนเพราะช่างเดียวกันเด้
อืม
แต่ขนาดเนี่ยเล็กแล้ว นะไม่มีอุอันนี้มีอุด้านหลัง
สวัสดีพี่โตเต้เชิญยิ้มจ้า
แต่ว่ายกตู้ถ่านขึ้นมานี่ยันเดียวกันเลย
โตเต๋ว่างยังเนี่ย
สมเด็จที่ไหนครับ มีสมเด็จออม
อ้าว นี่ฉลองงานเมืองกาญพอดี
อืม
ง่ายๆก่อนแท้
อืม
อ่าเพราะเนื้อเนี่ยคือเนื้อโลหะเจ็ดแปดสิบปี สองพิมพ์นี่คือช่างเดียวกันถ้าไม่ใช่ช่างเดียวกันแกะพิมพ์เขาก็จะหล่อไป เป็นอย่างอื่นไป เออ
แต่แน่นอนผมว่ามีน้อยด้วยอ่า
แล้วถ้าไม่ใช่วัดเหนือจะเป็นวัดไหนก็น่าก็พิมพ์ก็คือเอกลักษณ์พิมพ์ช่างแกะคนเดียวกันอะ
ใช่
แล้วงานเนี่ย นะ ไม่ใช่งานบ้านช่างหล่อ
ผู้ดีวัดเหนือสองเกจิอาจารย์ที่ เป็นตัวแทนจังหวัดกาญจนบุรีอ่า สวัสดีครับพี่เดชาครับ
ผมเอาว่าเนี่ย นะครับผมเอาว่านี่คือเออ
ผมดูแท้และหายากแน่นอนครับองค์นี้
ก็ยี่สิบห้าปีเล่นพระเพิ่งได้มาองค์แรก เห็นไหม เจอเป็นพระแท้แล้วสืบศิลปะ นะครับ ก็เป็นวัดเหนือเหมือนกับเราขุดเจอวัตถุโบราณอะนะฮะ เราก็สามารถเข้าใจได้ว่าศิลปะแบบนี้เป็นยุคสมัยใดและที่ใด นี่
ยุคไหนครับ อ่ามาแล้วพี่สมเด็จ
เข้าทางท่านผอ.สิ
โอ้โห
ท่านผอ.ครับ อ่า อันนี้ยุคไหนครับ
อืมอืม อืม ยุคไหนครับพี่พี่ หยดน้ำทองคำเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับพี่ชาย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
นี่
พระสมเด็จโตครับองค์นี้ โอ้เก่าจัด หลวงปู่เผือกไหมครับเนื้อแบบนี้
ฮะ
โอ้พี่ ไกลอ่ะอีกไกลเลยอ่ะ
ให้ท่านผอ
ยุคผู้ภูวัดอินพี่ชาชัยศรี
โอ้โหปวดหัวแล้วคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่ใช่ละ
คุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้พี่
เปิดเสาะว่าเสาะพิมพ์ป่ะ
การใบลานเยอะขนาดนี้สมเด็จโตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่ไง
อ่ะใครพิมพ์คำนี้ออกมา
อาจารย์ พี่สลัน
ถูก สำหรับผมนะ เนี่ย
วัดกลางไหมครับเนื้อลักษณะนี้
จัง
เอาสมเด็จโตนี่แหละไม่ต้องไปไหนเลย
โอ้โหพี่จี๊ดมาก โอ้โห ถ้าลงกล้องนี่ถึงกับร้องกันเลยนะจี๊ดจริง เก่ามากครับองค์นี้พระสมเด็จโต
สมเด็จโตนี้แหละไม่ต้องไปไหนเลย
อือหือ อือหือเนื้อ เห็นหลังแล้วจ้าบเลย สองสี่แปดห้าโอ้โหพี่ห่างไกลเลยเก่ากว่าแปดห้าเยอะเลย โอ้โห
แล้วเป็นเวลาเป็นพระสมเด็จโตนะ ไอ้เจ้าโอมันส่องพระสมเด็จโตผมบ่อยมันบอกน้าต้องมีหินเขียว
เออต้องมีเม็ดแดงๆเขียว
อ่ะเราไม่รู้หรอกว่าเป็นหินหรือเปล่าอ่ะ
อืม
แต่รู้ว่าลักษณะเขาจะเป็นเม็ด เขียวๆเหมือนเม็ดหินน่ะ
อือหือ
ไม่ต้องกลัวพระแพงครับ อ่าถ้าใช่สมเด็จโตก็ตอบสมเด็จโต เราเอาความแม่นยำเราจะไปสนใจเรื่องราคาพระหลักแสนหลักล้านหรือหลักพัน เวลาดูพระตัดเรื่องราคาออกไป
ต้นแบบ ต้นแบบพิมพ์เทวดาแน่ๆครับองค์นี้โอ้โห เนื้อวัดระฆังสมเด็จโตครับเนื้อเดียวกับที่ผมส่งลงใต้พี่ยุบวร
ครับ นี่
จี๊ดมากครับอาจารย์สมเด็จโตดูง่ายองค์นี้ จี๊ดจริง อือหือเนื้อ
หืม
สวัสดีพี่เจษดาครับ
แล้วเห็นดูเนื้อในเห็นไหมเนี่ย เวลามี ใช่ก้านใบลานเผา
จานใบลานใช่
โอ้โหมีเม็ดดำเม็ดแดงครบเลย
โอ้โหเนื้อรวมกันหมดแล้ว
เนื้อนุ่มๆแต่แกร่งใช่
แคปไว้ดูแล้วครับอ่า เนื้อเหมือนพระที่เขาขายกันหลักสิบล้านนั่นแหละครับ
ต้องเนื้อนี้ครับต้องเนื้อนี้
ลักษณะเดียวกันอ่า
แปดห้าจะไม่ค่อยมีก้านแบบนี้
ไม่มีไม่มีเป็นเนื้อผงอย่างเดียวใช่ไหม
แต่เพื่อนๆเห็นไหมแปดห้ากับเนื้อพระสมเด็จโตทำไมเหมือนกันเพราะผงที่เอามาทำพระแปดห้าคือผงสมเด็จโตที่ท่านยังไม่ได้กดเป็นพิมพ์พระ
ใช่เป็นผงที่ทำ
แต่ไม่มีหมูสัน
พอเวลาผสมเข้าน้ำเข้าตัวประสานแล้วก็เลยเก่าเท่าใกล้เคียงจะเท่ากัน
แต่เม็ดไม่มี
หินเขียว
อ่าแต่จะไม่มีชิ้นส่วน ก้านใบลานเผาแล้วก็หินเขียวแบบนี้ อาจจะไม่ใช่หินก็ได้นะแต่เจ้าโอมเรียกหินเขียวเอาก็ก็ ก็ลักษณะเป็นเม็ดเขียวๆแบบนี้
หินเขียวเขี้ยวหนุมานเม็ดแดงเนื้อซุ้มกอผงสีดำเนื้อผงใบลานเผาพี่ยุบวรขอร้องว้าวเลยครับพี่เดชา รายการแรกต้องสมเด็จแล้วครับชอบองค์นี้อ่า
อ่ะเอาเถอะว่า วันนี้ใครจะได้พระสมเด็จไปแขวน
ถูกใจ เลยครับโดนใจมากสมเด็จโตล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเมื่อก่อนผมสงสัยว่าแปดอะไรแปดห้าถึงเก้ากว่าปูปู
อาจารย์
อ่าแปดห้าเก่ากว่าเพราะผงอ่ะ อันนั้นอ่ะเหมือนกับมีแป้งอยู่กระป๋องนึงอ่ะ โอ
อ่า
เป็นกระป๋องร้อยปีมาผสมน้ำมันก็เป็นสีน้ำตาลเก่าเลยกับแป้งที่เพิ่งผลิตเมื่อสามวันที่แล้วมาผสมน้ำมันก็จะยังไม่เก่า
ใช่
แต่แปดห้าจะต่างจากพระสมเด็จโตคือจะไม่มีมวลสารเหมือนพระสมเด็จโตจะเป็นผงล้วน
สวัสดีครับพี่มานะ โอ้
นะดูง่ายไหม
เนื้อสวยมากหยดน้ำทองคำปีไหนครับอ่าเดี๋ยวรอแป๊บที
หยดน้ำทองคำน่าจะปีสามสิบกว่า สามหก
อ๋อ เลิกเสาห้าโหทองคำสวย
แม่ ภาวนาให้ใส่ได้ทีเถอะ
พอดีเป๊ะเลย
ผมหาเนื้อคู่มานานแล้วเนี่ย
อือเขาอะไรเงี้ย ใส่ได้ไหม
เอาแล้วว่าดุดน้ำทองคำ ปีร้อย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 สิบแปดปีปีสามสาม
สามสามใช่ไหมโอ้ถ้าสามร้อยสิบแปดปีนี่แพงเลย
ใช่ มีตำหนักมั้ย
อืม ใช่ปะ
เออ ใช่ ชัดเลยใช่
ผมลิขิตบันดาลชักพา
แค่ปีของก็เล่นกันนะเขาเล่นกันพิธีใหญ่
ก็ร้อยสิบแปดปีนี่ก็ร้อยแปดปีก็นิยมก็เป็นหมื่นแล้วอ่ะ
พี่เดชา
ร้อยสิบแปดปีก็หลายพันเหมือนกัน
ส่งดาวหนึ่งร้อยดวงครับสวยจริงครับเหรียญนี้ร้อยสิบแปดปี
ปีที่ประสบเพื่อนเลย
นี่
เล่นแพงนะอาจารย์อย่าปล่อยถูกนะทองคำองค์นี้
ผมลิขิตบันดาลชักพา พายมาพบกันทันใดอันนี้เพชรแท้ทุกเม็ดนะครับ
เจอเนื้อคู่จนได้
โอ้โห
นี่ แล้วเพชรเม็ดละสิบตังค์นะเห็นป่ะเพชรแท้แล้วจะสู้ไฟ
อืม โอ้ใส่ได้พอดีเลยพี่
นี่
ใส่แล้วสวยเลยครับอาจารย์
กรอบอันนี้ผมซื้อมาสองหมื่น
ใช่
คือสองหมื่นเนี่ยล้อมเพชรเนี่ยผมซื้อได้อยู่แล้ว
อืม อือเป๊ะเลยก็ของท่านเลยเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆครับอ่า
แล้วกรอบได้อยู่กับผมนานมาก
รอเนื้อคู่ไงรอเนื้อคู่นะ
นานจริง ไม่สองสามปีแล้วพี่ สวยครับอาจารย์เหมาะเจาะเลยโอ้โห
โอ้ยเหมาะผู้หญิงแฝงนะเหมาะเลยนะ
แบ่งครับอาจารย์อยากได้ <laughs> โอ้กรอบกรอบหรือพระพี่เพชรสู้ไฟแวววาวมาก วาสนาไม่ถึงขอเชียร์ครับอ่า
อ่านี่ และ เนื้อทองคำวงนี้ โหยถ้าทองคำร้อยสิบแปดปีนี่พี่หนึ่ง
พี่เดชาบอกว่าส่งดาวให้เนื้อสมเด็จครับโดนใจมากพี่เดชา
อ่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะฮะ
รุ่นนิยมมีโต๊ะประกวดทุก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 โต๊ะต้องมีรุ่นนี้อยู่ในในโต๊ะนะประกวดอะ
มีแต่คนอยากได้พระสมเด็จวันนี้ <laughs> ครับพี่
โอ้โหอ้าวรายการแรก พระ
โอ
นะสมเด็จโตร้อยสิบแปดปีเนื้อทองคำ
้สวย อ่า
เขาเล่นร้อยปีร้อยแปดปีร้อยสิบแปดปี
อ่า
นี่
ร้อยสิบแปดปีเนื้อทองคำ โอ้โห เป็นยศน้ำนะพี่สวยมาก อือหือ สองนาทีนะครับรายการนี้
ประเมินค่าไม่ได้นะถ้าเป็นพระ วัดระฆังชุดร้อยปีร้อยสิบแปดร้อยแปดปีร้อยสิบแปดปี
โอ้
พร้อมยัง
พร้อมยังครับพี่พี่
อ่ะแอดมินตัดได้หน่อยลูก
อุ้ย
เดี๋ยวรอเครื่องปิดเปิดก่อน
เราเข้าเข้ามาก็หยดน้ำทองคำเลยวันนี้เดือดตั้งแต่รายการแรก
โอ้โหพิธีเสกยิ่งใหญ่ด้วยนะ
ที่ใหญ่
อ่ะ
โอ้พอแชมป์เสกด้วย
โอเคไหมครับ
อ่าโอเคไหมครับพี่พี่ จัดเลยครับอาจารย์รอรอ
ก็เป็นทองคำจะต่อโค้ดระฆัง
อืม โอ้ชัดเจน
นี่เป็นทองคำจะต่อโค้ด